สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ ที่รับชมทางช่อง YouTube บองดำดำแต่งอินดี้ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ไปถ่ายหนังกลางแปลงให้ FC ได้ชมนะครับ เนื่องจากไกลมาก <laughs> ช่วงนี้ติดขัดเรื่องปัญหา การเงินเติมน้ำมันไปนะครับ เนื่องจากอัดงานนันทวันเต็มที่เมื่อเดือนที่แล้วนะฮะเดือนนี้ก็เลย รอเงินจาก YouTube ก่อนดีกว่าเนาะประมาณวันที่ 20 กว่าๆนั่นแหละเดี๋ยว แต่ก็จะมีนันทวันมาฉายแถวๆบ้านผมอยู่ เดี๋ยวผมถ่ายให้ FC ชมเหมือนเดิมครับ น่าจะอยู่มีอยู่ประมาณ 3-4 งานนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆบ้านเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ FC ได้ชมกันครับ แต่ว่าวันนี้ผมพาทุกท่านมา ดูเครื่องเสียงรากหญ้าของเจ้าเจ้าหนึ่งก่อนนะครับ ลงงาน อะไรยังไม่รู้นะ เดี๋ยวผมต้องไปถามเขาก่อน เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับ น้องเขาตั้งตู้ลำโพงแล้วเครื่องเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ลองเสียงนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ กลับกล้องแป๊บนึง วันนี้ลงตู้เบส เยอะมาก16 ใบครับ เบส16 ใบ เสียงกลาง8ครับ ดูครับ เสียงกลาง8 ใบ ตู้เบสนะครับ16 ใบนะครับ8 คูณ 16อู้ จัดหนักจัดเต็มเลยครับงานนี้ มาดูข้างหลังก่อนนะครับ สายเขียวครับ ทำไมต้องสีดำเขียวบ้างก็ได้นะ <laughs> นี่ครับ จัดหนักมากครับ สุดยอดจริงๆโอ้ ขนมาหมดโกดังแล้วมั้งครับนี่ ผมอยู่ที่บ้านกระนังนะครับ หมู่ 4 ตำบลบ้านปรืออำเภอกระสังบุรีรัมย์ ลงเต็มที่เลยครับ เจ้าภาพใจถึงมาก น้องเคยไปเปิด งานที่บ้านผมอยู่นะครับ เป็นงานบวช1 งานแล้วก็แห่2 งานครับ เสียง ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ ระบบเสียงแต่ว่าไม่ได้ไปชุดใหญ่ขนาดนี้นะครับตอนนั้น จัดเต็มที่เลยครับเจ้าภาพอันนี้ ดูครับ โห นั่งร้านตั้งไป3ชั้นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาตั้งแต่ตอนไหนนอนี่
บ่ายโมงครับ
บ่ายโมงวะ ตั้งเสร็จกี่โมง
มาบ่ายสอง
บ่ายสอง พร้อมลั่นยังนี่
ยังครับเอาสายยังไม่
ต่อสายยังไม่เสร็จ เปิดหม้อเพิ่มไฟแล้ว นี่ครับ
ไฟไม่เข้า
เข้าไหม
เจาะเพลงเลย
ไปเข้ายัง
เข้าแล้ว
ไหนตัวไหนขับอะไรบ้าง
สองแท่นล่างนี่ขับเบส
สองแท่นล่างขับเบส
ข้างละสี่ใบ
ข้างละ4ใบวะ
ครับ
ก็เป็น8 16ใบพอดี
ครับ
เนาะ เสียงกลางตัวไหน
สองตัวนี้ครับ
ใช้3ทางใช่ไหม
ครับ
3ทางหรือ2ทาง
สามทาง
3ทาง อันนี้ power ทำเองไหม
ประกอบเอง
ประกอบเองเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วไอ้ครอสเป็นของอะไรครับ
ประกอบเองกัน
ครอสก็ประกอบเอง
ครับ
EQ
EQ ของโฮนิก
อ๋อ EQ ของโฮนิกนะครับ
รุ่นเก่าแล้ว
คือประกอบเองหมดเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้
น้าประกอบ
เป็นของน้าใช่ไหม
ครับ
นี่ฮะเป็น power ประกอบเองหมดเลยนะครับ โอ้วันนี้ลงชุดใหญ่หมดโกดังแล้วใช่ไหมนี่
หมดแล้วครับ
<laughs> มิกของ
ครับครับ
สาวครับ Spirit Light 4ใช่ไหม
ครับ
โอ้ตัวใหญ่เลยครับ เอาลองเสียงหน่อยดูหน่อยสิ
เดี๋ยวคอมเราคอมก่อน
รอคอมก่อน
<laughs>
<laughs> อ๋อกำลังเปิดคอม
ครับ
เอาแล้วตัวนั้นไม่ใช่เหรอ PS นะของใคร
เอามาต่อคน
อ๋อเอามาต่อฮอน
ครับ
จะได้ยิงไกลหน่อยเนาะ
ครับ ยังไม่โต
นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับระบบ ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ เป็นสาวรักย่านะครับแต่จัดหนักจัดเต็มมากงานนี้ อันนี้โรงงานอะไรครับนี่
งานบวช
งานบวชเนาะ
ครับ สอง ทางนั้นก็งานบวชกัน
ฝั่งเอาฝั่งนู้นของใคร
ในหมู่บ้านนี่แหละ
นี่ และได้เครื่องใครมา
ไหนครับ
เครื่องในหมู่บ้านเหมือนกัน
ครับนี่อยู่ซอยนี้
อ๋อแต่คนละงานใช่ไหม
<laughs> เป็นละงาน มีสองงาน
เดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวน้อง ลองให้ฟังนะครับ ชุดนี้ในหมู่บ้านรับงานเท่าไหร่
ไหนครับ
เนี่ยชุดนี้ทั้งหมด
คืน5,000ครับ
5,000เอาแล้วถ้าไปต่างพื้นที่อะตามระยะทางบอก
ก็ตามระยะทาง
อ๋อ
หมู่บ้าน2 คืนก็8,000หรือ8,000
ถ้า2 คืน
ครับ
อ๋อ
คืนก็5,000
ถ้าคืนเดียวก็5,000คือชุดนี้นะครับชุดใหญ่นะครับ โอ้สติกเกอร์ยังคือเลย วันนี้ได้มีโอกาสมารีวิวให้น้องนะครับ
อืม
เสียจ๋าจัดไป ไปเข้าไหม
ไม่เขา
<laughs> ไหว้ครูหรือยัง
ยังเลยครับ
ไหว้ครูก่อน เดี๋ยวไฟยังไม่เข้านะครับ มาแล้ว เป็นแอมประกอบเองทั้งหมดนะครับ น้าของเสียจ๋าประกอบให้นะครับ ซ่อมเองก็ได้ทั้งนั้นแบบนี้ ดูครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาฟังดูระบบเสียงนะครับ
คือเรื่องบ้านนั่น
กระตรึมบานกระตรึมบาน ว่าแต่แสดงสดด้วย
หนาว ดักแมวอันนี้
โอ้
ហើយស្រស់បកាចរទេតារីក្រមក្រេមិនគួតអុយបកាច្រឡំតារីក្រមក្រេមិនគួតអុយបកាច្រឡំពីរំតែមិនក៏ថាកាបងមានខំពីរំតែមិនក៏ថាកាបងមានខំគួរអុយបកាច្រឡំប្របងខំក្រោយទីគួរអុយបកាច្រឡំប្របងខំក្រោយទីអខសៀងអើយ សស្រស់សាប់ពរក្រមុំពីបងសាប់ពរសស្រស់សាប់ពរក្រមុំពីបងសាប់ពរប្រងស្រីតប្រកាយក្តីដងប្រងស្រីតប្រកាយក្តីដងដៃមួយក្រកាយហើយព្រៃហោស្រងដៃមួយក្រកាយទឹកព្រៃហោស្រងវ៉ាក្រកាយដៃដកគេអយអូនក្រកាយដៃដកឲ្យគេអយអូន ការិការួយងាយការិបការួយការិការួយបការិបការួយណាដើក្រោយកាបងខំណាដើក្រោយកាយបងខំតបរិបាត់ក្រមុំកែវតាន់ឡាងតបរិបាត់ក្រមុំកែវតាន់ឡាងកាបងខំកាមានគូនកាបងខំកាមានគូន អូនពីបងហើយស្ដងអូនពីពីលឹងអូនពីបងហើយក្រមុំអូនពីពីលឹងបាត់តាមស្ទឹងហើយពេលតាមថ្ងៃបាត់តាមស្ទឹងពេលតាមថ្ងៃបើសិនពេលតាមយកដៃប្រកាតក្រមុំយ៉ាងហាត់ក្រិនបាត់បាត់ដើដៃរកពេលតាមថ្ងៃថ្ងៃចង់ស្រៀងទេពេលតាមថ្ងៃថ្ងៃចង់រៀងទេ។
เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับ ลดเลยลดสันลด
ครับ
อ่ะ ขอบคุณเสียจ๋ามากครับที่ให้มารีวิววันนี้
ครับ
ถ้าติดต่อเครื่องเสียงนี่ติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ทางเฟซครับ
เฟซชื่อเฟซอะไร
พี่จาเขามาจัดให้ครับ
พี่จ๋าคอมาจัดให้ใช่ไหมภาษาไทยเนาะ
ครับ ครับ
โอ้อ่ะ สำหรับใครที่ต้องการเครื่องเสียงไปประดับงานนะครับ ก็ติดต่อได้ทางเสียจ๋าเลยนะครับ ทาง Facebook ครับ พี่จ๋าขอมาจัดให้ครับ
ครับ
นี่ครับ เครื่องเสียงบ้านกันนังเนาะ
ครับ
โอ้จัดหนักจัดเต็มครับอ่ะติดต่อพูดคุยกันเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมขอบคุณเสียจ๋ามากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ